ทำหัวข้อของเมื่อเช้า ชีวิตคือละคร โรงใหญ่ที่สุดเราเป็น ตัวละครทุกตัว นางเอกเป็นพระเอกเป็นนางร้ายพระอาจารย์สอนให้ลูกชีเป็นผู้กำกับ เป็นผู้เห็นทั้งทุกข์ เห็นทั้งสุข ไม่ใช่เป็นผู้เล่นละครหรือเป็นตัวละครเหมือนเดิมอีกต่อไป พอการได้ฝึกสติ ฝึกสมาธิ เราจะมีปัญญา มองเห็นทั้งสุขและก็ทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นอยู่เนืองๆอยู่เนืองๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น มีเราอยู่ในนั้นจริงๆหรือไม่นะคะ เราจะเห็นทั้งสองฝั่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งสำคัญที่เราต้องมีคือ มีสติบาดฐานของการฝึกสติถ้าเรามีความสงบนะคะท่านพระอาจารย์จะสอนให้อยู่กับพุทโธ การอยู่กับพุทโธนั้นเรา จะเกิดความสงบของใจสติของเราจะเข้มแข็งเราจะเห็นกระบวนการการทำงานของร่างกายของรูปของเวทนาของสัญญา สังขารและวิญญาณว่าเขาทำงานอย่างไรเราฟังของท่านพระอาจารย์แล้วเราสามารถน้อมมาปฏิบัติและเราจะเข้าใจว่า เวทนาที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์เมื่อก่อนนะเราเข้าไปจับแต่ตอนนี้นะคะเราไม่เข้าไปจับอีกเราเป็นแค่ผู้มองเฉยๆ เป็นผู้ดูเฉยๆฉากออกมาดูบ่อยๆนะคะฉากจิตออกมาดูบ่อยๆเราจะเห็นทุกข์ทั้งทุกข์และก็สุขนั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทุกข์นั้นเป็นอนัตตาจริงๆนะเกิดขึ้นมาเองโดยของเขาเองนะเป็นผู้เห็นทั้งทุกข์ เห็นทั้งสุข ไม่ใช่เป็นผู้เล่นละครหรือเป็นตัวละครเหมือนเดิมอีกต่อไป
โมทัสเสวะสุโขทิตัง นาทิเมสรณังอัญญัง